เฮ้ยหยุดนะว้า ว้าอุ้ยอุ้ยเห็นเต็มเลย ผีแกดูกระโปรงฉันนะยะอุ้ย อุ้ย <laughs> คิมิโตโตะเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเอาขนมหวานกูมึง เฮ้ยอ้าว เฮ้ยขอแล้วกัน ว้าคือ เฮ้ยอะไรวะไม่รู้ไม่ชี้ มึงยิงด้วยเฮ้ยกูถือแซนด์วิชอยู่นะมึงอย่ามายิงแซนด์วิชกู มองแซนด์วิชขนาดนั้นเลย กูทำมากับฝีมือ อย่าเพิ่งห่วงแซนด์วิช อู้อู้อู้ เสียงอะไรอ่ะเหมือนเสียงซานต้าเลยซานต้าพ่อมึงสิ เฮ้ย กูยอมแล้วเฮ้ยอย่านะ อะไรอ่ะไม่รู้ไม่ชี้ไม่เกี่ยวนะ อ้า จ้ากูยอมแล้วคุณเชียวแกต้องตาย ส่วนแก กูไม่รู้ไม่ชี้นะทำแซนด์วิชแดกอยู่มึงอย่ามา แกยังไม่อยากรู้สินะว่าหน้าตากูเป็นยังไง งั้น แซนด์วิชกูขอแล้วกันอ้าวเฮ้ย โอ้สาห์ทำกับมือแม่ง เดี๋ยวแฟนด่าอีก อุ้ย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  เฮ้ย ไอตัวนั้นมาอีกแล้วใช่ไหมนะ โอ้ไม่ใช่ตัวนั้นแล้วมึงเป็นตัวอะไรอีกเนี่ย นี่นะดีหน้าแม่งไอกระจอก ประจันสีเลือดโอ้แสบตาซะเกินว้ามึงว่ากูกระจอก เฮ้ย เออ